สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงรายสัปดาห์วันที่ 9-15 สิงหาคม 2564 นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ชาวมังกรนะ ดาวเสาร์ดาวประจำตัวนะ ตนุลัคนาก็เป็นเกษตรนะ แถมเพนด้วย เพนเพราะอะไร พระอาทิตย์เล็งนะครับ ดาวพฤหัสอยู่ภพการเงิน มฤตยูอยู่ภพพันธุครับ ราหูดาวการเงินเนี่ย เป็นอัมพุ อุดมเกณฑ์นะอยู่ภพที่ 5ภพปุตตะ ดาวอาทิตย์เป็น 7 เล็งลัคนานะครับ อังคารพุธ พระเกตเนี่ยอยู่ภพมรณะนะครับ ดาวศุกร์นะครับ อยู่ภพสุภะดาวศุกร์จะย้ายวันที่ 14 สิงหานะ ปลายสัปดาห์ก็รอสักนิดหนึ่งนะครับ พระจันทร์นะครับ 90 อยู่มรณะนะครับ 10 11 90 นะครับ 11 12 นะครับ อยู่ที่ภพสุภะและ 13 14 ภพกัมมะ 15 อยู่ภพลาภะแม่ต่อไปถึงวันที่ 16 ด้วยนะ แต่เดี๋ยววันที่ 16 เนี่ย ขออนุญาตยกไปสัปดาห์หน้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้วิเคราะห์กันแบบเต็มๆนะครับ อดใจกันสักนิดหนึ่ง ชาวลัคนาราศีมังกรอย่างที่ทราบดีนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรนะ ทับลัคนาแบบนี้ ตอนนี้ดาวอาทิตย์มะเร็งได้อย่างเสียอย่าง นะครับ ได้ตรงที่ว่าอะไร เสาเขาเพน นะครับ เสาเพนนะ ก็คือเพนเนี่ยคือได้รับแสงอาทิตย์ ได้รับแสงอาทิตย์เต็มที่นะครับ แล้วก็สะท้อนกลับมายังโลก ก็คืออยู่ตรงข้ามกับพระอาทิตย์นะ แล้วก็ แสงอาทิตย์เนี่ยไปกระทบดาวเสาร์นะ ดาวเสาร์ก็สะท้อนเงา แล้วก็สะท้อนเขาเรียกว่าพลังของตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะ กลับมายังโลกมนุษย์เนี่ยจากราศีเนี่ยเราสมมุตินะ ใช้คำว่าสมมุติว่าให้โลกอยู่ตรงกลาง เพราะความเป็นจริงนั้นดาวอาทิตย์เขาเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะ ดาวดวงสวยดาวเรียงตัวนี่คืออะไร 4 6 เอี่ยวนี่ไง อาทิตย์พุธศุกร์เขาเรียงตัวกันนะ เขาเรียงตัวกันเนี่ย โลกอยู่ตรงนี้ถูกไหมโลกอยู่ตรงนี้ อาทิตย์ อยู่ตรงนี้ พุธ ตามหลักดาราศาสตร์ ดาวอาทิตย์เป็นดาวศูนย์กลางจักรวาล ถัดออกมาก็เป็นดาวพุธ ถัดออกมาเป็นดาวศุกร์ เห็นไหม เขาเรียงตัวกัน ตามหลักที่ถูกต้องนะ ได้สัดส่วนด้วย คือเรียงตัว3ราศีเนี่ยมันได้ระยะสัดส่วนเขาเรียกว่าสัดส่วนทองคำหรือว่า golden ratio นะ ก็คือจักรวาลเนี่ยถูกออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของดวงดาว ไม่ว่าจะเป็นระยะทางของดวงดาว นะ ทุกอย่างมันจะสมดุลกัน พูดง่ายๆว่าเอาคณิตศาสตร์ไปจับเนี่ย มันจะบวกลบคูณหารกันลงตัว ไม่ว่าจะเป็นขนาดของดวงดาวนะเปรียบเทียบระหว่างดวงดาวกับดวงดาวด้วยกันเปรียบเทียบระหว่างระยะทางของดวงดาวเนี่ยเขาอยู่ในระยะทางที่เขาเรียกว่าถูกต้องตาม หลักจักรวาล เนี่ยดาวอาทิตย์เขาอยู่ตรงนี้ดาวพุธเขาอยู่ตรงนี้ดาวศุกร์เขาอยู่ตรงนี้เขาเรียงตัวกันฉะนั้นดาวพุธเนี่ยจะอยู่หน้าดาว ดูหน้าดาวอาทิตย์หรืออยู่หลังดวงอาทิตย์ได้ไม่เกิน2ราศี นะครับ พุธจะเดินช้าเดินไวนะครับอาทิตย์เนี่ยเดินเที่ยงตรงตลอดนะเขาถึงใช้คำว่าเที่ยงตรงไงกับ เวลาใช่ไหมเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นลง เป็นปกติของเขาไอ้ที่ว่าบางทีมันเที่ยงตรงเนี่ย พระอาทิตย์มันอาจจะตรงหัวไม่เป๊ะเพราะเนื่องจากโลกเนี่ยหมุนรอบตัวเอง นะโลกเนี่ยที่หมุนไม่เรียกว่าหมุนระยะเวลาเนี่ย บอกว่าอันนี้มาอธิบายนานนะแต่อย่างที่บอกอะพระอาทิตย์เนี่ยเขาใช้คำว่าเที่ยงตรงเพราะอะไรเพราะเดิน30วัน ต่อเดือนเป๊ะขึ้นทุกเช้า ตกทุกเย็น <laughs> ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าดาวพวกนี้บางทีเขาเรียกว่าการโคจรของพระเคราะห์เนี่ยนะมันมีสั้นมียาวนะมันก็เลยบางครั้งก็ถอยหลังบางครั้งก็นำหน้าเนี่ยแต่ดาวพุธเนี่ยครับนำหน้าได้ไม่เกิน เขาเรียกว่า1ราศีหรือ2ราศีแค่นี้ นะครับฉะนั้น ถ้าเกิดผูกดวงมาไปดูดวงที่ไหนบอกว่าดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรดีนะโอ้ดาวพุธของคุณอยู่ตรงราศีมีนอันนี้ผิดแล้วนะมันเป็นไปไม่ได้นะมันอยู่ได้แค่นี้หน้ากับหลังดาวศุกร์ก็เช่นเดียวกันอยู่ได้ไม่เกิน3ราศี นะครับอยู่ได้ไม่เกิน3ราศี คือมันเป็นระยะวงโคจรของเขานะครับเป็นระยะวงโคจรของเขาอย่างนี้เขาเรียกเรียงตัวถูกต้องตามหลักระบบสุริยะจักรวาลเห็นไหม ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรราศีสิงห์พุธก็เป็นเกษตรราศีกันศุกร์ก็เป็นเกษตรราศีตุลอันเนี้ยเขากำหนดไว้ตั้งแต่ก็เรียกว่าโบราณกาลนะหลักตามหลักของดวงดาวที่ถูกต้องตามระยะเลยเห็นไหม เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรกล้อง ที่เป็นแบบว่าส่องดวงดาวให้เห็นชัดเจนเนี่ยนะ เนี่ย มนุษย์ โบราณกาลตาเปล่าเนี่ยเขาก็มองเห็นว่าอาทิตย์อย่างนี้ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์เรียงตัวกันไปตามอย่างนี้นะครับนะอย่างเงี้ยเขาเรียงตัวกันสวยฉะนั้น อาทิตย์พุธศุกร์แล้วก็โลกเห็นไหมฉะนั้นดาวพวกนี้เวลาเรียงตัวกันเนี่ยเขาส่งกระแสมาถึงโลก เขาส่งกระแสมาถึงโลกอย่างสวยงามนะครับอย่างสวยงามฉะนั้นคนที่อยู่บนทุกลัคนา12ราศีเนี่ย ได้รับผลดีหมดถึงแม้ว่าจะมีอยู่ในภพมรณะอยู่ในภพวินาศอยู่ในภพอริอะไรก็ตามเนี่ยไม่เสียหาย อันนี้เขาเรียกว่าสวยดวง4 6เอี่ยวฉะนั้นดวงกำเนิดนะอันนี้เน้นไว้ก่อนนะว่าดวงกำเนิดของใครก็ตามนะที่มีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เรียงตัวไม่ว่าจะอยู่ในราศีไหนก็ตามนะครับ เรียงตัวกัน3ราศีแบบนี้จะพุธอยู่หลังพุธอยู่หน้าศุกร์อยู่หลังศุกร์อยู่หน้า ขอให้เรียงกัน3ราศีเนี่ย คนคนนั้น ยังไงก็ต้อง พบความสำเร็จในชีวิต ในแบบที่ตัวเองเขาเรียกว่าบุญภาวาสนาส่งอะนะบุญมีแค่ไหนยังไงมันก็ถึงจุดที่เขาเรียกว่าสำเร็จ ด้วยตัวเอง นี่อันนี้มันคือจร ก็คือในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยถึงแม้ว่าดาวพุธจะอยู่มรณะก็ตามเนี่ยเขาเรียกว่าไม่เสียหายนะครับดาวเรียงตัวสวยเนี่ยได้4 6เอี่ยวหรือ6 4เอี่ยวก็ตามเนี่ย โอเคเลยนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีในดวงชะตาและดาวเสาร์ดาวประจำตัวก็เพ่นดาวการเงินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับอัมพุอุดมเกณฑ์นะครับ อัมพุคือพรุโมชีโวโสโรและโสลาพันธุและปุตตา และสุภาวะสำคัญนะครับเนี่ยก็ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีดังนั้นเรื่องการเงินยังไปได้อยู่สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรดาวพฤหัสก็เห็นไหมถอยหลังก็จริงแต่เขาก็ถอยมาเตรียมจะเข้ามาที่ลัคนานะครับ แล้วตอนนี้ดาวพฤหัสถามว่าให้คุณไหมให้คุณเพราะอยู่ภพการเงินแล้วเขาเล็ง เห็นไหม เนี่ย ภพมรณะเนี่ยมีดาวเยอะก็จริงนะครับมีดาวเยอะมาอยู่เยอะอะไรก็ตกมรณะหมดนะทั้งโชคลาภเนี่ยดาวโชคลาภก็คือดาวพระอังคารดาวพันธุก็คือหลักทรัพย์ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ หรือบางทีบางคนเอาตรงๆบางคนก็ต้องกักตัวถูกไหมหรือบางคน อาจมีนะก็อันนี้เหตุการณ์ความเป็นจริงอ่ะบางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรติดเชื้อก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลหรือไม่ก็กักตัวตามที่ต่างๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพันธุมรณะเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ นะครับเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่มีการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งยวดยานพาหนะด้วยนะในแง่ดีคืออะไรก็คือแหมบ้านใหม่รถใหม่มันมีโอกาสใช่ไหมเพราะว่าดาวการเงินดีดาวประจำตัวดีอันนี้กรณีบางคนนะกรณีบางคนนั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ เรียกว่าด้วยความจำเป็น เนี่ยเพราะว่าพันธุกับลาภะตกมรณะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะช่วงนี้เห็นไหมดาวเขาเรียงตัวกันอย่างนี้ก็ให้คุณต่อดวงชะตาและดาวพุธเองก็เป็น มหาจักรอุจจวิราชนะ อาทิตย์ก็เป็นมหาจักรเดี๋ยวพอพ้นสัปดาห์นี้ไปดาวอาทิตย์เขาจะย้ายไปเป็นเกษตรแหละ อันเนี้ยไอ้เรื่องความมรณะทั้งหลายเนี่ยมันจะจบลงนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วอาทิตย์ก็จะเล็งดาวพฤหัสใช่ไหมเป็นคู่มิตรกันฉะนั้นไม่เสียหายนะครับ และอีก ดวงรูปดวงพิเศษนะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยได้รูปดวงพิเศษก็เรียกว่าดวงดอกพิกุลด้วยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดาวเชื่อมกัน เนี่ยเห็นไหมเป็นรูปดอกพิกุลเลยสวยงามนะครับ คือดอกพิกุลเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีดาวครบที่มันเชื่อมถึงกันนะเพียงแต่ว่าให้ดาวเนี่ยกระจายตัว ให้ดาวเนี่ยกระจายตัวให้เต็มจักรราศีอะนะเนี่ยเว้นแค่หนึ่ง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 แบบเนี้ยอย่างนี้ถือว่าเข้าเกณฑ์แหละดอกพิกุลนะรูปดวงดอกพิกุลก็ให้คุณในเรื่องของเขาเรียกว่าความ โชคดีอะแหละนะเรียกว่าดวงดอกพิกุลก็เป็นรูปดวงที่สวยงามรูปหนึ่งแต่มันเป็นดอกพิกุลเขาเรียกว่าเป็นรูปดวงจร นะเป็นรูปดวงจรมันจะให้ผลเต็มที่ต่อเมื่อดวงใครก็ตามเนี่ยนะมีดาวกระจายทั่วๆเนี่ย มีช่องว่างเนี่ยเว้นไม่เกินราศีแบบเนี้ยอย่างเงี้ยถือว่าเข้าข่ายแล้วได้รูปดวงดอกพิกุลแหละนะครับนะหรือบางครั้งอาจจะมีสักช่องนึงเว้นสักสองช่องอะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยมันก็คือ เข้าเกณฑ์ เป็นลักษณะนี้แต่ไม่ใช่เว้นสองช่องสามช่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะสังเกตให้สังเกตรูปดวงตัวเองนะมันจะเป็นแบบนี้ก็คือได้ว่าได้ดวงดอกพิกุลนะแต่อันเนี้ยมันได้ดวงดอกพิกุลจรฉะนั้นมันก็คือเป็นผลดีต่อดวงชะตาในช่วงนี้แหละครับนะไม่ต้องกลัวนะหลายคนจะกลัวโอ้โหดาวตกภพมรณะเยอะอย่างนี้มันจะเสียหายมันจะป่วยมันจะเจ็บมันจะตายไหมไม่แน่นอนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรไม่ต้องกลัวเห็นไหมและเดี๋ยวเนี่ยอยู่ยังไงซะวันที่16เนี่ย พระจันทร์เข้าภพลาภะนะเล็งดาวการเงินอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนนะจริงๆแหมถ้าเกิดราหูไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็สวยละ เนี่ยเขาเป็นคู่คลาดกันอีกแล้ว เนาะ เนี่ยคู่คลาดกัน ราหูกับจันทร์นะครับก็ ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายสักนิดนึงนะมันคลาดกับดาวการเงินนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะระมัดระวังค่าใช้จ่าย เนาะในช่วง15 16 16นี่ก็ไอเสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้แต่ก็แหมต้องรอบคอบอย่าใช้เงินเยอะรวมทั้งการลงทุนด้วยนะ ลงทุนในหุ้นในอะไรก็ตามเนี่ยต้องระมัดระวังนะมันมีโอกาสพลิกผันได้ในช่วงกลางเดือนเนี่ยก็สัก2วัน3วันเนี่ยเดี๋ยวพระจันทร์ก็ไปแล้วนะครับเนี่ยคือพระราหูกับจันทร์เนี่ยแหมพอมาเจอมาเล็งกันมาทับกันเนี่ยมันเสียหายเผอิญมันเข้ามาในอยู่ในเรือนลาภะอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะก็แปลว่าการเริ่มต้นการลงทุนด้วยนะครับลาภะก็โชคลาภมันก็เลยเกิดความไม่แน่นอนในเรื่องนี้ต้องระมัดระวังแต่ในภาพรวมชาวมังกรถือว่าโอเคเลยเห็นไหมจุดดีมีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ย อีกแป๊บเดียวเนี่ยนะในกันยาสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกาไปเนี่ยดวงถือว่าไปได้สวยแล้วครับนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าอดทนแก้ปัญหาสถานการณ์ไปแต่ถามว่าดวงดีไหมดวงดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ